ดูครับ หมัดขวามาครับ ไปครับมังกรขาว ดูครับเกาะหน้าเทไปเลยครับ ขวาคาหมัดขวาเท
โอ้ สายจระเข้ มันเขินเล็กนะเอ้านี่ก็มันนิ่งครับ เนี่ยมวยขวาแต่ว่า แข้งซ้ายหน้าโอ้ยโดนแรกได้สอง แข้งขวาโดนเกี่ยวไม่ลงเจ้าคืนด้วยแข้งขวาแล้วดักด้วย มีอะไรให้ดูสนุกสนุกครับบอกลำตัวมีไว้ให้เตะครับ
ดูครับ
โอ้โห อ่ะยกหนึ่งโก้
ดูครับแดงคือเนตรพยัคฆ์ ซ้าย ถีบซ้าย ผ่านเวทีมาตรฐานด้วยกันทั้งคู่ครับ ในอดีตเนตรพยัคฆ์โน่นแล้วครับเจอหมดครับแสงอาทิตย์นะครับที่ราชดำเนิน
ให้เรียกแต่ผู้ใหญ่เรียกเลยเอายายแก้มือ
คู่ต่อไปขึ้นมารอเลยนะครับแสงอาทิตย์หัวสายิม นะครับ วันนี้นำทีมมาโดยอดีตดาวดังก้องฟ้าลูกทับฟ้านะครับ แล้วก็ลูกสาวคนสวยครับ ดังก้องฟ้าบัญชาเมฆ นะครับหรือว่าดังก้องฟ้าสิทธิ์ก้องฟ้านะครับตอนนี้มาครับทีมงานแสงอาทิตย์ ใส่นวมขึ้นมารอเลยนะครับ ดูครับ ขยับขยับ ผู้นี้ชี้ขาดโดยพอ วิรศักดิ์ภูมิสิริขวาไปขวาไปครับ คู่นี้ในพิกัดนี้ประมาณเกือบ70 โลพอดีนะครับนะฮะดูจากเนื้อตัวครับ ประมาณนี้ครับ ถีบซ้ายไปทีหนึ่ง ลูกเล่นท่ายากเลยครับนะฮะ
โชว์
ม้าดีกะโหลกครับนะฮะ
ลูกโชว์ฮะ
หลวงป้าป๋า
โชว์ให้เห็นว่าผมก็มีฝีมือเหมือนกันนะม้าดีดกระโหลกเนี่ย
ครับ
แต่ไม่มีในตำราแม่ไม้มวยไทยนะ
ครับ เป็นท่าที่แสนชัยใช้บ่อยๆครับอันเนียบขวาไป แม่เสียไพรเมืองพลยังอยู่ครับนะฮะ ขยับขยับ
ขำๆไว้ก่อนขำๆไว้ก่อนตอนนี้ยังไม่เสร็จ
ครับ ท่านนายกธวัชบอกแล้วครับ22 มกราคมครับที่บ้านทะเลทองนะครับ บ้านสวนทะเลทองครับนะฮะ 2ครับ
แล้วบอกหูตก นี่เราเมาแล้ว แดง กินไรก็ไม่ได้หรอกนาแดงอะไร แก้วมาแก้วมา เตะลูกเตะน้ำเงิน
ดูครับ ขวากับขวาครับใกล้ๆเลยครับนะฮะ ดูครับว่าเนตรพยัคฆ์จะมีท่ายากอีกไหมครับดูครับ กระแทกซ้ายไปมังกรขาว มังกรขาวนี่น้ำเงินครับถ้ามังกรทองนี่อิรุสุดากอนนะครับนะฮะคนละอันนะครับ ดูครับขยับขยับ ถีบซ้ายหมัดขวามาครับหน้าสะบัดเป็นลำตัดได้ประโยชน์ครับ ดูฮะแดงนี่เนตรพยัคฆ์
ยังกดไม่ลง
ยังครับ
น้ำเงินไงเขาลูกเอาชนะ
ค่อยๆฉีกขาค่อยๆขยับ
อย่านะอย่ามาเสมอลืมนะ ไอ้พูดอะไรไม่ได้อยู่พูด เอาดีๆลูกน้ำเงินนะดิเอาดีๆ
ดูครับ นี่ครับ ลูกนี้สงสัยเป็น สำนักเดียวกับนะครับนครหลวงครับ
น้องนุ่นครับน้องนุ่นนายกเชิญพบสักแป๊บน้องนุ่น
ดูครับ นครหลวงชอบใจครับดูครับเทียนกับมือครับขยับขยับถีบซ้าย หมัดขวามาครับโอ้
เอาเลยน้ำเงินเอา เข้ากับว่าเข้านะว่าเข้า เข้าจนเมีย
ดูครับมาดิครับ ไม่เจ็บแต่มันเผินครับ สายหน้าไปนิดนึงครับ แต่เป็นนักชกอารมณ์ดีครับซ้ายไปถึงขวามา ดูครับกระแทกซ้าย ดูครับ
หมดยกครับพักสักแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ ยก3นะครับ แดงเนตรพยัคฆ์ น้ำเงินมังกรขาว นะครับอาจารย์ วีรศักดิ์เล่นเกมแล้วครับนะฮะชกให้สนุกครับยก3แล้วครับ
ลูกน้องกับลูกน้องหนาเหมือน เกิดมาไม่เคยพ่อลูกน้องหนาเหมือนแบบนี้
มากัน ยกทีมเลยครับนะฮะ เพชรอุดมน่าจะมาด้วยครับ ดูครับซ้าย ซ้ายไปครับมังกรขาว ดูครับเกาะหน้าเทไปเลยครับ ดูครับขยับขยับ ซ้ายไปมังกรขาว ซ้ายไปครับ ขวาคืนเนตรพยัคฆ์ ซ้ายไปครับซ้ายหน้ามังกรขาวเด้งขวาคืน ดูครับรัดแล้วเด้งขวามา
มวยขวาครับแต่แข้งซ้ายดีเหลือเกินครับทาง
ครับ
ฝั่งน้ำเงินมังกรขาว
ดูครับขยับขยับขยับซ้าย วันนี้ซ้ายหน้าของมังกรขาวนี่
ทำงาน
นะขวามาปัดขวาคืนเนตรพยัคฆ์
แล้วแล้วแดงแล้ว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  แล้วแล้วแดงแล้วแล้วแล้วลูกแล้วแล้วน้ำเงิน เฮ็ดอะไรไม่ได้ตังค์เลยแล้วลูก
ดูครับซ้ายไปทีหนึ่ง
มาครับ
ขวามา
ขวาก็ยังได้ครับ ขวายังมีเหมือนกันครับ
แดงให้พ่อน้อยกับน้อยนะลูกเมียลูก
โอ้
เคลียร์เลยครับ
วิชา เรียนมาแพงมากครับวิชานี้
ลูกนี้
เตี้ยเตี้ยเตี้ยเอ้ย
เอาละเสียงเชียร์เอาละมาแล้วครับระวังระวังครับระวังสูงๆหน่อยลูกสูงๆหน่อยสูงๆหน่อย เดี๋ยวประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอย
ทำเขาอีกแล้ว เห็นชัดๆเห็น
นี่ฮะนักสู้ไม่เป็นไรครับ ลูกผู้ชายชื่อไอ้แผนหำไม่แตกไม่ยอมตาย แต่กว่าหำจะแตกกระจับแตกก่อนครับ สู้ได้สู้ต่อ
ดูครับ มา
โอ้ยความแรงมาแล้ว เอาละเอาละเนตรพยัคฆ์เริ่มได้ใจตามเสียงเชียร์แล้ว
ดูครับ มาดิครับ
มาดิมาดิ
แกจะเตะแกเป็นหมัดครับ
เจ้าเล่ห์จริง โอ้สายโดนเทอีกแล้วครับ ไม่เป็นไร ไม่เจ็บหรอก มันเป็นยังไง มันขืนเรียบร้อยไอ้นี่ก็เหมือนกัน ยิ้ม ยิ้มรักษาอาการเอาไว้ก่อน
แดงเนี่ย แกเป็นนักมวยที่ชกงานฤดูหนาวเยอะที่สุด
โอ้โห
หมดยก
อร่อยจริงเลยพ่อปัด ยกสี่ น้ำมันชนะแล้วลูกเด้อ
ยกสี่ครับ
ให้มีลูกชายเป็นลูกเขยด้วยเลยเนี่ย แม่เตะนะปับปับเนาะ
ดูว่ายกแห่งความเข้มข้นมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ประเภทหมูไม่กลัวน้ำร้อนซะด้วยครับวันนี้เนตรพยัคฆ์ ดาร์บี้แมตช์ของเมืองบุรีรัมย์ครับจับเทไม่ลงครับแลกเข่า มังกรขาววันนี้มาค่อนข้างนิ่งครับ นะมวยขวาแต่ว่า แข้งซ้ายหน้าโอ้โหโดนแรกได้สองครับน้ำกระจายครับ
แม่แล้วหมดเท่ากันนะ
ตีคืนบ้างครับเข่า กรรมการวิรศักดิ์บุญสิริเห็นมันนัวเนียนัวเนียกันเกินไปเข้ามาครับ ขวาพอได้ครับคือด้วยลูกถีบเหมือนกัน ขยับขยับไม่ออก แข้งขวาโดนเกี่ยวไม่ลงเจ้าคืนด้วยแข้งขวาและดักด้วยเข่าขวาครับ มังกรขาววันนี้มาอย่างละเอียดเลยครับ นี่แหละครับอาวุธแม่ไม้มวยไทย โยกติขวาพับนอกแล้วเปิ้ลขึ้นลำตัว จับแล้วแทง ซ้าย
ดูครับ เดินทางมาถึงกลางยกสี่ครับ
เตะไปนะ
แดงเนตรพยัคฆ์ขวามังกรขาว
มาโตอีก
มีอะไรให้ดูสนุกสนุกครับ บอกลำตัวมีไว้ให้เตะครับ
เป็นนักชกเลยก็มีศอกครับ ตีเข่าครับศอกมาศอกมา
ไม่ว่าจะเป็นแข้งไม่ว่าจะเป็นหมัดเนี่ยแกกลัวสักที่ไหนเรา
ครับแกมานานๆทีมาเป็นชุด
น้ำมือเตะเลยลูกเตะเลย เตะไปเลย เตะไปเลยเอ้ย เตะ บ่อยเตะกับเตะ นอกยกหาแอร์จะสิใจหาหมื่นเดียว5,000ก็
<laughs> น็อกเลยน็อกเลย มันยังไม่มีคู่ไหนน็อกยกห้านะ
ตกแค่น้ำมืออะไร
ยกห้ายกสุดท้ายครับ แดงเนตรพยัคฆ์น้ำเงินชัดชัย น้ำเงินมังกรขาวช.ชัชชัยครับขอไปยกห้ายกสุดท้ายครับ
เฮ้ยตีเฉยจับเขามึงมาหามึง
ดูครับขยับขยับขวาไปมังกรขาว ซอยด้วยซ้ายซอยด้วยซ้าย ตีด้วยขวา
ซอยจุ เป็นแบบซอยจุ
เอามาตัวอีกโอ้บักฮาเอ้ย ซับได้ไงเอ๊ะ
แกมีจุดขายหลายอย่างครับ ในด้านเนตรพยัคฆ์
คือว่าตัวท่านแดงมันคือว่าตัวแท้
ดูครับ
โอ้โห ลูกหนักยังมีครับยังมีอยู่ครับ ขวัญใจพ่อรองจริงครับ กองเชียร์ที่เชียร์แน่นมากครับ
เจ็บมันว่าตัวแล้วหมดแดงเหรอ เขาบอกว่าเจ็บปากเขาจะบาดน้ำเงิน
ดูครับช่วงท้ายไปยกห้าเหมือน สัญญาณสงบศึกมาเลยครับ
เกมสงบครับเกมจบถือว่าสุภาพบุรุษลูกผู้ชาย
นะ
เดี๋ยวดู ผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการโดยกรรมการวิรศักดิ์อุศริ รวมคะแนน จากด้านล่าง3ท่านแล้วสุดท้ายก็ ไปที่นชุมุนเงินครับมังกรขาวช.ชัชชัยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป ด้วยสุภาพบุรุษจริงๆครับ